สวัสดีค่ะ เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้เรามาต่อกันในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องซากดึกดำบรรพ์นะคะ โดยคุณครูดวงใจคำแก้วนะคะ โรงเรียนบ้านดงบัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต1ค่ะ ซากดึกดำบรรพ์
ดำบรรพ์ อ้าวซากดึกดำบรรพ์คืออะไร แล้วก็เกิดขึ้นได้อย่างไร นะคะ ซากดึกดำบรรพ์เนี้ย มันก็คือซากพืช ซากสัตว์ หรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ในยุคโบราณ ที่ถูกแปรสภาพด้วยกระบวนการทางธรณีวิทยา แล้วก็ถูกเก็บรักษาไว้ในหินหรือในชั้นหินนะคะ ต่อนะคะ ซากดึกดำบรรพ์เนี่ยเกิดจากการ ทับถมหรือการประทับรอยของสิ่งมีชีวิตในอดีตนะคะ แล้วก็ผ่านกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติต่างๆทำให้กลายเป็นโครงสร้างของซาก สิ่งนั้นๆ หรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตนะคะ ประเภทของซากดึกดำบรรพ์ ประเภทของซากดึกดำบรรพ์เนี่ย ก็จะเป็นพวกซากสัตว์ เช่นปลาที่อยู่ในเนื้อหินนะคะ ซากปลาที่อยู่ในเนื้อหิน นะคะ ที่พบเป็นร่องรอยหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ แล้ว ก็มีซากอะไรอีกคะ ซากดึกดำบรรพ์อีก ก็ เป็นซากพืช ซากใบไม้นะคะ พืชก็จะเห็นมีใบไม้แทรกอยู่ในเนื้อหิน นะคะ ประเภทของซากดึกดำบรรพ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็เป็นพวกซากดึกดำบรรพ์ที่ พบร่องรอย เช่น รอยเท้าไดโนเสาร์ มันจะ มีความลึกลงไปเป็นรอยเท้าของไดโนเสาร์นะคะ ทำให้มีแอ่งน้ำนั้น มันขัง ทำให้น้ำขังได้นะ คะ ต่อไปปัจจัยที่ทำให้เกิดซากดึกดำบรรพ์ เมื่อ องค์ประกอบของสิ่งมีชีวิต เมื่อสิ่งมีชีวิตตายนะคะ โครงร่างที่เป็นของแข็งก็จะใช้เวลาในการย่อยสลายนานมากนะลูก แล้วก็ ถ้าในขณะนั้นนะถ้าเกิดมันมีตะกอนมาปิดทับซากอย่างรวดเร็วก็จะทำให้กลายเป็นซากดึกดำบรรพ์ที่มันฝังอยู่ในเนื้อหิน เช่นกระดูก ฟันปลากระดองเต่า เปลือกหอยโบราณนะคะ เปลือกหอยโบราณซากไดโนเสาร์นะคะ ที่อยู่ในเนื้อหิน อุณหภูมิ เมื่อบริเวณใดที่มีอุณหภูมิเย็นจัดหรือแห้งแล้งจัด จนเชื้อจุลินทรีย์ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ ซากของสิ่งมีชีวิตบางชนิด จึงรอดพ้นจากการย่อยสลายของจุลินทรีย์ต่างๆนะ เมื่อบริเวณใดที่มีอุณหภูมิเย็นจัดหรือแห้งแล้งนะจัดจนเป็นเชื้อจุลินทรีย์ก็ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ซากของสิ่งมีชีวิตบางชนิด ก็จึงรอดพ้นจากการย่อยสลายของจุลินทรีย์ต่างๆนะคะ มันเกิดจากแสงแดด อุณหภูมิ ความร้อนนะคะ เกิดลม เกิดฝนนะคะ แล้วก็เกิดฝนกรดเป็นต้นอะไร เงี้ยนะคะ ก็จะทำให้ ระยะเวลาในการทับถมมันอีก ระยะเวลาที่ตกตะกอนทับถมบนซากของสิ่งมีชีวิต จะต้องเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนทำให้จุลินทรีย์ต่างๆไม่สามารถย่อยสลายซากของสิ่งมีชีวิตนั้นได้ทัน การเกิดซากดึกดำบรรพ์ประเภทต่างๆ การเกิดซากดึกดำบรรพ์แบบซากกลายเป็นหินก็จะมีกระบวนการเกิดดังนี้ สิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วก็จะถูกพัดพาลงไปใต้น้ำทำให้ถูกฝังอยู่ใต้ชั้นตะกอน ส่วนอ่อนที่เน่าเปื่อยก็จะสลายไปจนเหลือแต่โครงร่าง เมื่อเวลาผ่านไปแร่ธาตุก็แทรกซึมเข้าไปสะสมตามโครงร่างของสัตว์ และเมื่อเวลาผ่านไปอีกหลายล้านปี ตะกอนดิน ก็จะเกิดเป็นโครงร่างของสัตว์ แล้วก็แปรสภาพแล้วก็กลายเป็นหิน ตัวอย่างซากดึกดำบรรพ์ แบบซากกลายเป็นหินนะคะ ก็จะมีซากดึกดำบรรพ์ของไดโนเสาร์นะคะ ที่เราพบได้นะคะ ที่ ประเทศไทยนะคะ ก็จะมีร่องรอยที่เราพบซากไดโนเสาร์ที่จังหวัด กาฬสินธุ์ นะคะ การเกิดซากดึกดำบรรพ์แบบรอยพิมพ์และ แบบรูปหล่อก็มีกระบวนการเกิดดังนี้นะคะ สิ่งมีชีวิตก็ตายลงส่วนที่แข็งของสิ่งมีชีวิตก็ถูกฝังไว้ใต้ตะกอนนะคะ เช่นโคลนทรายนะคะ เป็นพวกอันนี้ก็จะเป็นพวกเปลือกหอย นะคะ ซากดึกดำบรรพ์ที่เป็นพวกเปลือกหอย แล้วก็เวลาผ่านไปส่วนที่แข็งเนี่ยมันก็จะย่อยสลายนะคะ ก็เหลือแต่สิ่งมีชีวิตที่เป็นซากดึกดำบรรพ์แล้วก็ ฝังให้เป็นรอยพิมพ์ นะคะ ตามธรรมชาตินะคะ เมื่อแร่ต่างๆเข้าไปตกผลึกในรอยพิมพ์เนี่ยก็จะกลายเป็นซากดึกดำบรรพ์แบบรูปหล่อขึ้นนะคะ ตัวอย่างซากดึกดำบรรพ์แบบรอยพิมพ์และแบบรูปหล่อ ต่อไปนะคะ ซากดึกดำบรรพ์ ที่เป็นรอยหอยเปลือกหอยที่เราเห็นอยู่ในหิน การเกิดซากดึกดำบรรพ์แบบร่องรอยกลายเป็นหินมีกระบวนการเกิดดังนี้นะคะ สิ่งมีชีวิตเนี่ยก็ทิ้งร่องรอยเอาไว้นะคะ เช่นรอยเท้าของไดโนเสาร์นะคะ เวลาผ่านไปร่องรอยก็จะถูกฝังไว้ใต้ชั้นตะกอนจนกลายเป็นสภาพเป็นหินทำให้เกิดเป็นซากดึกดำบรรพ์นะคะ ตัวอย่างซากดึกดำบรรพ์แบบซากร่องรอยกลายเป็นหินอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ นี่นะคะ รูปที่เราเห็นเลยนะคะ จะเป็นรอยเท้าไดโนเสาร์ การเกิดซากดึกดำบรรพ์แบบการคงสภาพนะคะ เกิดจากการถูกคงสภาพจากตัวกลางที่แตกต่างกัน เช่น ช้างแมมมอธถูกคงสภาพด้วยน้ำแข็งและสภาพอากาศหนาวเย็นนะคะ ก็จะ ยังคงเป็นตัวของช้างแมมมอธ ช้างแมมมอธก็คือเป็นช้างที่มีขน ยาว มีงายาวนะคะ แมลงถูกคงสภาพด้วยยางไม้หรืออำพันนะคะ ก็จะเป็นซากแมลงที่ฝังอยู่ในไม้ นะคะ ตัวอย่างซากดึกดำบรรพ์คงสภาพ นี่นะคะ แมลงที่ฝังอยู่ในอำพันนะคะ ก็จะเกิดความสวยงาม ประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์นะคะ ประโยชน์ก็เป็นข้อมูลที่ใช้ในการสันนิษฐานเกี่ยวกับถิ่นกำเนิดแล้วก็วิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต อย่างเช่นจังหวัด กาฬสินธุ์เนี่ยที่เราพบซากไดโนเสาร์เนี่ยแสดงว่าบริเวณนั้นอาจจะมี ไดโนเสาร์เมื่อหลายล้านปีก่อนนั้นนะคะ ใช้ ระบุอายุของหินในบริเวณที่พบซากดึกดำบรรพ์ จะรู้อายุของหินว่า เกิดมากี่ล้านปีแล้วนะคะ ประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์ ก็คือเป็นตัวช่วยในการคาดคะเนว่าบริเวณนั้นอาจจะมีแหล่งแร่แหล่งถ่านหรือถ่านหินหรือน้ำมันนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งหลักฐานหนึ่งเพื่อช่วยบอกถึงสภาพแวดล้อม สภาพภูมิอากาศนะคะ ซากดึกดำบรรพ์ที่พบในประเทศไทย ที่ลำปางนะคะ ก็จะเจอซากหอยขม โบราณนะมากเลยเป็นล้านล้านปีแล้วนะคะ จังหวัดเลยจะเจอรอยเท้าไดโนเสาร์ที่เดินสองขา นะ แล้วก็ ที่จังหวัดตากไม้กลายเป็นหินนะคะ ขอนแก่นและกาฬสินธุ์จะพบซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์ อันนี้เจอซากไดโนเสาร์เลยนะคะ แล้วที่จังหวัดกระบี่ก็เจอสุสานหอย นะคะ จะมีหอยโบราณอยู่เยอะมากเลยนะคะ ที่สตูลนะคะ ก็จะเจอฟันกรามของช้างสเตโกดอนนะคะ ครูก็ขอจบ การนำเสนอ นะคะซากดึกดำบรรพ์ นะคะ ขอสรุปนิดนึงซากดึกดำบรรพ์ก็คือซากพืชซากสัตว์ หรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ในยุคโบราณที่ถูกแปรสภาพด้วยกระบวนการทางธรณีวิทยา แล้วก็ถูกเก็บรักษาไว้ในหินหรือชั้นหินนั้นๆนะคะ พบกันตอนต่อไปนะคะ